มาร์ตินอและครอบครัวเบิร์ตที่ประกอบไปด้วยเวนดี้ภรรยาชาลอตลูกสาวคนโตและโจนาลูกชายคนเล็กต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ใน Ozark เมืองริมอ่าวอันเงียบสงบในรัฐมิสซูรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดเล็กที่ผู้คนนิยมมาล่องเรือและเล่นเจ็ตสกีกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ครอบครัวเบิร์ตจะต้องเผชิญกับวิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตที่เดนคอยตามเฝ้าติดตามผลงานฟอกเงินของเขาอย่างใกล้ชิด แล้วยังต้องเผชิญกับผู้คนมากหน้าหลายตาในเมือง Ozark ซึ่งมีทั้งผู้เป็นมิตรและศัตรูซึ่งแต่ละตัวล้วนมีบทบาทสำคัญกับเนื้อเรื่องอย่างเข้มข้นสามพี่น้องแรงมวลนักเลงกระจอกประจำท้องถิ่นที่ผลัดกันเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น พวกนี้มองเห็นมาร์ตินอเบิร์ตที่มาพร้อมกับเงินสดหลายล้านเป็นขุมสมบัติของพวกมัน พวกเมียตระกูลเสนนมาเฟียค้ายารายใหญ่เจ้าของพื้นที่เมือง Ozark และรอยเพจตี้ใหญ่ตัวร้าย ที่ตามกัดตามจิกมาร์ตินอเบิร์ตมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ชิคาโกแล้วตามร่องรอยมาถึง Ozark แล้วก็ยังมีชานวิลนักการเมืองใหญ่ประจำ Ozark ที่ครอบครัวเบิร์ตจำต้องผูกมิตรไว้เพื่อหนทางที่ราบรื่นในอนาคต Ozark เหมาะกับคนดูกลุ่มไหน Ozark ถูกจัดอยู่ในประเภทดราม่าอาชญากรรมระทึกขวัญก็นับว่าตรงแผบเพราะเนื้อหามาตามบรรยากาศที่ว่าลลิงไม่ถวแหวนนอนหนังไม่มีมุกตลกให้ได้หัวเราะสักแอะเดียว ไม่มีฉากเซ็กซี่ให้เห็นแต่มีนมเพียบเพราะหนึ่งในธุรกิจฟอกเงินของมาร์ตินอคือคลับระบำเปลื้องผ้าแต่ก็แค่แผนกล้องผ่านๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงเป็นหนังมาเฟียอาชญากรรมแต่นานๆทีถึงจะมีฉากยิงกันให้ได้เห็น แต่สิ่งที่หนังเน้นหนักคือการใช้ไหวพริบสติปัญญาแก้ปัญหากับขันหาทางออกจากวิกฤตที่กระหน่ำเข้ามาแทบทุกตอนมีความละม้ายกับ Breaking Bad ซีรีส์ยอดเยี่ยมตลอดกาลอยู่บางส่วน ในเรื่องที่เกี่ยวกับมาเฟียค้ายาและคู่ผัวเมียที่ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์กับขันและช่วยกันฟอกเงินและอีกจุดที่เหมือนกันก็คือนี่คือหนังที่พาเราไปดูชีวิตของวงการคนโฉดบอกได้ชัดเจนว่าในเรื่องนี้ไม่มีคนดีให้เห็นเลยสักคนเดียว แม้แต่ตัวเอกของเรื่องอย่างมาร์ตินอลและเวนดี้ก็ร้ายลึกทั้งคู่รวมไปถึงลูกกอของเธอที่เริ่มมองพ่อแม่เป็นแบบอย่างเพียงแต่ว่าหนังเล่าเรื่องผ่านมุมมองของครอบครัวเบิร์ด ทำให้เราเอาใจช่วยครอบครัวนี้ให้เอชีวิตรอดไปได้ในแต่ละวันแต่ถ้าลองย้อนมองดีๆการกระทำทุกๆอย่างของครอบครัวเบิร์ดก็ล้วนแล้วแต่เห็นแก่ตัวที่กดคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นเอาความซวยมาประเคนให้หรือแม้กระทั่งลงมือฆ่าคนที่เป็นอันตรายต่อเขาและครอบครัว ในตอนแรกกกเรายังไม่เห็นบทบาทของเวนดี้ภรรยาของมาร์ตินอเท่าใดนักบทเวนดี้นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะสวมบทบาทโดยลอราลินนี่ นักแสดงหญิงผู้คร่ำหวอดในวงการมาช้านานและเข้าชิงออสการ์มาแล้วถึงสามครั้งพอผ่านไป สองถึงสาม ตอนเราถึงได้เห็นความสามารถที่ไม่ธรรมดาของเวนดี้ที่ไม่ได้ทำบทบาทแค่ช้างเท้าหลัง แต่เธอช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้จากเล่ห์เหลี่ยมลีลาของเธออยู่หลายต่อหลายครั้งเรียกได้ว่าเป็นคู่ผัวตัวเมียที่สมน้ำสมนี้กันอย่างที่สุด แต่ละวันทั้งคู่ต่างแยกย้ายกันไปทำงานตามสัญชาตญาณของตัวเองได้โดยไม่ต้องวางแผนกันมากมายแต่อย่างใด ฉะนั้นคนที่จะถูกใจกับ Ozark ต้องเป็นคนที่ชอบหนังที่เข้มข้นด้วยบทและเนื้อหาไม่ใช่หนังประเภทเอาใจคนดูด้วยฉากแอคชั่นหวือหวา แต่ก็ไม่ถึงกับราบเรียบเพราะเมื่อใดที่เนื้อหาพาไปถึงจุดแตกหักก็เล่นกันโหดพอดูเจาะหัวกระบาลยิงหัวเปิดหน้าเละเล่นกันรุนแรงถึงชีวิตฆ่ากันทั้งปืนทั้งมีดกับดักไฟช็อตหรือแม้กระทั่งเอาหินทุบหน้ากันก็ยังมี ฆ่ากันตายแทบทุกตอนและเป็นการฆ่ากันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนั่งดูอยู่เพลินๆถึงกับต้องร้องเฮความสนุกของหนังคือการได้ดูครอบครัวเบิร์ดได้เผชิญกับวิกฤตการณ์ที่คนเขียนบทน่าจะโรคจิตที่เขียนให้ครอบครัวนี้จะต้องเจอ อุปสรรคอะไรจะมากมายหนักหนาขนาดนี้แทบทุกตอนแล้วก็ดูมันสมองอัจฉริยะของผัวเมียคู่นี้ว่าจะคลี่คลายแต่ละอุปสรรคไปได้อย่างไร แล้วจุดเด่นอีกอย่างของบินดูบิลคือชอบเขียนเรื่องราวที่ให้ตัวละครหลักต้องชั่งน้ำหนักระหว่างปัญหาต่างๆในหน้าที่การงานกับการทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว ซึ่งนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนักหนาของมาร์ตินที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดให้ตัวเอง ขณะเดียวกันมาร์ตินอนูกอไกไม่ไตคูแสดงให้เห็นว่าเขารักและปกป้องลูกทั้งสองขนาดไหน โดยเฉพาะทั้งคู่อยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเสียด้วย ชาร์ลอตเป็นวัยรุ่นหัวรุนแรงเริ่มจะไม่ฟังพ่อแม่ส่วนโจนาก็กำลังย่างก้าวเข้าวัยรุ่นงานก็ต้องเจอกับปัญหามากมายที่มีผลต่อชีวิตเขาและครอบครัว ส่วนด้านครอบครัวก็ต้องดูแลให้ราบรื่นอย่างที่สุด เป็นอีกเรื่องที่เราได้เห็นตัวละครยืนมองกองเงินที่สูงท่วมหัว แต่ก็ชี้ชัดให้เห็นว่าเงินไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงได้เลยน่าสงสารมาตีนอจัง จุดเด่นของ Ozark เป็นซีรีส์น้ำดีมีข้อปลีกย่อยที่อยากจะชื่นชมมากมายเต็มไปหมด ขอแจกแจงไปทีละหัวข้อที่อยากพูดถึงแล้วกัน รางวัลการที่หนังหรือซีรีส์สักเรื่องจะคู่ควรกับคำว่า ดี นั้นต้องเป็นหนังที่มีเนื้อหาสนุกน่าติดตามไม่ใช่หนังที่น่าเบื่อต้องฝืนดูหรือสมองต้องทำงานหนัก เพื่อวิเคราะห์เฟ้นหาข้อคิดตีความสัญลักษณ์ต่าง มายมุกนานาที่ซ่อนอยู่ลึกซึ้งแต่ควรจะเป็นหนังที่สามารถเสพได้ด้วยความบันเทิงและให้ข้อคิดที่สามารถหยิบไปประยุกต์ใช้ได้จริง Ozark มีเพียบพร้อมให้ได้ในคุณสมบัติที่ว่ามานี้ ทางด้านความนิยมหลังจาก Netflix ปล่อย Ozark ซีซั่นแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ขึ้นนำตำแหน่งทีวีซีรีส์ที่แพร่ภาพผ่านสตรีมมิ่งที่มียอดผู้ชมสูงสุดในช่วง เก้าสิบ วันแรกอีกช่องทางที่มีการชี้วัดคือคะแนนความนิยมจากผู้ชมที่ไปโหลดผ่าน เว็บไซต์ อาร์ โอ ที ที อี เอ็น ที โอ เอ็ม เอ ที โอ อี เอส คอม ในซีซั่นแรกได้คะแนนนิยมจากผู้ชมสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนซีซั่นสองตกลงมานิดหน่อยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านฝั่งเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์บน อาร์ โอ ที ที อี เอ็น ที โอ เอ็ม เอ ที โอ อี เอส คอม ที่วงการบันเทิงให้การยอมรับเป็นมาตรวัดระดับสากลนอหนูไม่ทไม่ทนหนูให้ Ozark ในซีซั่นหนึ่งที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และซีซั่นสองขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาดูผลตอบรับทางด้านรางวัลรางวัลกันบ้าง Ozark ส่งเจสันเบทแมนให้เข้าชิงลูกโลกทองคำในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมต่อเนื่องในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แต่ก็พลาดไปทั้งสองปีซึ่งในฐานะคนดูชื่นชมกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเจสันเบทแมนจากนักแสดงที่เราคุ้นเคยกับเขาในบทตลกจากแฮนค็อก ออร์เนลบอสซิสและทีวีซีรีส์ Arrested Development ใน Ozark นั้นเจสันไม่ได้เพียงแค่พลิกบทบาทมาเล่นดราม่าทริลเลอร์เท่านั้น แต่เขายังรับหน้าที่ผู้กำกับหลักของซีรีส์อีกด้วย ด้านรางวัลที่ Ozark คว้ามาได้ก็ไม่ใช่เวทีขี้ริ้วขี้เหร่แต่เป็นเวทีใหญ่อย่างเอมี่อวอร์ดเลยเชียว ซึ่งก็น่าภาคภูมิใจกับเจสันเบทแมนที่เขาคว้ารางวัลผู้กำกับโดดเด่นแห่งปีมาได้ และอีกรางวัลหนึ่งตกเป็นของจูเลียการ์เนอร์นักแสดงสาววัยรุ่นหน้าใหม่ที่คว้านักแสดงสมทบหญิงโดดเด่นแห่งปีมาครอง แคสติ้งเป็นอีกจุดเด่นของ Ozark ที่แม้ว่านักแสดงสมทบแต่ละรายจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานัก แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าอีกกลไกหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้ซีรีส์นี้น่าติดตามก็คือการคัดเลือกนักแสดงมาได้เหมาะสมกับแต่ละบทบาทอย่างมาก ถ้ามาแจกแจงแต่ละบทบาทตัวละครคงต้องเขียนกันยาวเป็นสิบหน้า เพราะ Ozark เป็นซีรีส์ที่มีตัวละครเยอะมากกนั้นว่ากันที่ตัว เด่นเจสันเบทแมนในบทมาร์ตินนอเบิร์ตแม้โทนหนังจะเป็นการพลิกบทบาทจากตลกอารมณ์ดีที่เจสันถนัดมาเป็นบทที่ตึงเครียด แต่ส่วนที่มาร์ตินนอเบิร์ตเหมาะเหมังกับภาพลักษณ์ของเจสัน เบทแมนก็คือการเป็นมนุษย์ที่มีความเจ้าเล่ห์เพศอุบายในตัวเป็นคนที่ช่างจ้อใช้ปากทำงานมากกว่ามือเท้า ซึ่งเจสันมักจะได้บทนี้เป็นประจำอยู่แล้ว พอมาเจอบทมาร์ตินนี่ก็แทบจะสวมร่างได้สบายๆเลยไม่ต้องทำการบ้านมากมาย เพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ลอราลินนี่ในบทเวนดี้เบิร์ดด้วยประสบการณ์ของลอราลินนี่ที่มีผลงานมาแล้วถึง เจ็ดสิบ เรื่องผ่านมาแทบทุกบทบาทให้เล่นอะไรก็ได้หมดแล้วล่ะ ดีกรีคุณภาพของเธอคือได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์มาแล้วถึง สาม ครั้งแล้วลอราก็สามารถทำให้เวนดี้เป็นตัวละครที่มีสีสันอย่างมากเป็นบทสำคัญที่ตีคู่กับมาร์ตินนอเบิร์ตตลอดทั้งเรื่อง เธอทำหน้าที่ได้ดีทั้งเป็นแม่ของลูกทั้งสองเราได้เห็นการแบ่งรับแบ่งสู้ของคุณแม่อย่างเวนดี้ที่ทำหน้าที่ได้ดี มีทั้งบทเอียบที่ชี้นิ้วออกคำสั่งกับลูกอย่างเกรี้ยวกราด และนาทีที่วิ่งเข้าไปโอบกอดและบอกรักลูกซึ่งการที่ลอราเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งในชีวิตจริงก็เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมที่เธอมารับบทคุณแม่ได้อย่างเข้าถึง ลอราถ่ายทอดบทบาทเวนดี้ให้เราสัมผัสได้ชัดเจนว่านี่คือนางมารร้ายตัวหนึ่งเลยละเพียงแต่ว่าเธอนางเล่าเรื่องราวผ่านทางฝั่งเธอและสามีเท่านั้น ทำให้เราต้องเอาใจช่วยเธอให้ผ่านพ้นแต่ละปัญหาไปได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเป็นคนดีแต่อย่างใดลอราสามารถใช้สายตาแสดงหนังได้อย่างชัดเจนบ่อยครั้งที่เราเห็นเวนดี้ยิ้มและจับมือกับผู้คนที่เธอเจรจาด้วยแต่ในตาเธอนั้นก็แสดงท่าที่ครุ่นคิดวางแผนแยบยลอยู่ตลอดลา จูเลียการ์เนอร์ในบทรูธแหล่งมอเปิดตัวมาแบบสอเสือกอไก่ไม้ตรีออ่างยยักษ์บ้านๆที่ดูไม่น่าจะสลักสำคัญอะไรกับเรื่องราวเลยแต่กลายเป็นว่าจูเลียสามารถถ่ายทอดบทบาทของรูธให้เราค่อยๆรักและเอาใจช่วยตัวละครไปอย่างไม่รู้ตัวเลย เป็นตัวละครที่ทำให้เราต้องคาดเดาลุ้นระทึกกับความคิดตัดสินใจของเธอแทบทุกตอนจูเลียมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นกับผมทองหยิกอายอยของเธอที่ดูเข้ากับหน้าตาจิ้มลิ้มมีเสน่ห์แบบที่ต้องพิษ ไม่ใช่สวยสตันเมื่อแรกเห็นบทรูธนั้นเป็นสาวที่เติบโตมาในครอบครัวอาชญากรกล้าโลกปากจัดแต่มีความใฝ่ดีอยากพาตัวเองและน้องๆให้พ้นตราบาปของตระกูลแหลงมัวซึ่งจูเลียก็ถ่ายทอดโจทย์ทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเธอเนี่ยแหละที่คว้ารางวัลเอมมี่ปี สองพันสิบเก้า เอาชนะสามตัวเก่งเมซี่วิลเลียม โซฟีเทอร์เนอร์และเลนาเฮดีจาก Game of Thrones มาได้สำเร็จนักแสดงรายอื่นๆที่โผล่หน้ามาก็ล้วนแต่น่าชื่นชมที่หาตัวแสดงมาแบบที่มีบุคลิกเด่นชัดสุดเจเน็ตแม็กเทียนในบทเฮเลนเพียร์สทนายความของแก๊งค้ายาเม็กซิกันก็มาในมาดสาวห้าว โหดที่ดูทางน่ากลัวน่าเกรงขามเสมอแม้ขณะที่เธอมีรอยยิ้มให้ อิสมราเลสในบทเดนมาเฟียเม็กซิกันเป็นตัวร้ายอีกรายที่ผมชื่นชอบมาก สามารถถ่ายทอดรังสีอำมหิตให้สัมผัสได้หน้ากอไก่ลลิงไม้โทแหวนทุกครั้งที่ปรากฏตัวออกมาสามารถจ่อยิงงอกระบาลคนได้โดยที่สีหน้าราบเรียบไม่แสดงอาการความรู้สึกใดๆคาดเดาอารมณ์ไม่ได้เลย การสร้างสรรค์ตัวละครOzarkเป็นซีรีส์ที่มีตัวละครเยอะมากแล้วที่ชื่นชอบมากคือแต่ละตัวละครที่โผล่หน้ามาในหนังนั้นไม่มีตัวละครระดับเบี้ยใบรายทางเลยทุกรายล้วนมีความสำคัญกับเนื้อหาของหนังทั้งสิ้น ทุกตัวมีบุคลิกที่โดดเด่นพอหนังวางความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครที่โยงใยกันอย่างครบถ้วนแล้วการกระทำของตัวละครหนึ่งก็ล้วนกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องไปทั่วถึงอีกหลายๆตัวละคร ความดีความชอบนี้ก็ต้องยกให้กับบินดูบิลผู้สร้างสรรค์ซีรีส์และเป็นผู้เขียนบทหลักที่สร้างสรรค์ตัวละครแต่ละตัวออกมาได้อย่างมีสีสันน่าสนใจ และมีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดและหลายๆตัวละครน่าจะเป็นตัวละครที่คนดูรักได้ง่ายๆที่โดดเด่นสุดก็ต้องเป็นบัดดี้ตาลุงแก่เจ้าของบ้านที่ครอบครัวเบิร์ดมาอาศัยอยู่บัดดี้บอกว่าเขาเป็นมะเร็งจะตายแล้ว เขาขอใช้ชีวิตบั้นปลายลงไปอยู่ในห้องใต้ดินแล้วจะไม่รบกวนครอบครัวเบิร์ดให้ทุกคนอยู่ในบ้านเขาได้อย่างสบายใจบัดดี้ใส่ออกซิเจนช่วยหายใจตลอดเวลาเดินกระย่องกระแย่งแต่เมื่อผ่านไปแต่ละตอนแล้ว ตาลุงบัดดี้นี่ละขาเก่าตัวจริงอดีตของลุงค่อยเปิดเผยมาทีละน้อยแล้วก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อครอบครัวเบิร์ดช่วยพาครอบครัวนี้ผ่านนาทีเป็นนาทีตายมาหลายครั้งแล้วยังเป็นเพื่อนรักของโจนาลูกชายคนเล็กของ ครอบครัวเป็นตัวละครที่โคตรน่ารักนี่คือตัวอย่างที่ดีงามของการใส่พัฒนาการตัวละครทั้งการเผยตัวตนและการสร้างความสัมพันธ์ของตัวละคร โจนาเป็นอีกตัวละครที่น่าสนใจอย่างมากเป็นเด็กผู้ชายที่เงียบผิดจากที่พี่สาวที่โผงผางเจ้าอารมณ์โจนาชอบฟังและเรียนรู้ทุกอย่างเงียบบแต่เมื่อผ่านไปถึงซีซั่นสองเราก็ได้เห็นละว่า ไอ้หนูนี่ไม่ธรรมดาเลยรับเอาความเจ้าเล่ห์ของแม่ความฉลาดของพ่อมาอย่างเต็มๆเรียนรู้กระบวนการฟอกเงินของพ่อและแม่ได้อย่างรวดเร็วแล้วเอามาประยุกต์ใช้ได้อย่างน่าทึ่งจนพ่อกับแม่ยังตกใจว่านี่เราสร้างตัวอะไรขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ดาลินสเนนเปิดตัวมาแบบโคตรบ้านๆธรรมดาดาลินเป็นเมียของเจคอควายไม้ไตกูออ่างบใบไม้สเนนเจ้าพ่อค้ายาประจำโลสะฉากหน้าของดาลินคือใหญ่แก่ปากจัดอารมณ์ไร้และนี่คือตัวละครที่มีบทบาทระดับต่อตาไมโทนอน ของซีรีส์เลยเธอคือตัวละครที่สร้างความฉิบหายระดับรุนแรงให้กับครอบครัวสเนนแล้วยังเป็นตัวที่พาเรื่องราวของซีรีส์ไปถึงจุดวิกฤตหลายต่อหลายครั้งเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทอย่างมากในซีซั่นสามน่าติดตามว่าเธอจะสร้างความโกลาหลให้กับเรื่องราวได้อีกมาก พอละนี่คือตัวอย่างคร่าวๆของตัวละครใน Ozark ที่แต่ละตัวโคตรมีสีสันน่าติดตามแล้วยังมีแบบนี้อีกมาก เนื้อหาที่พลิกผันเกินคาดเดานี่คือเสน่ห์หลักของ Ozark เลยละหนังสร้างตัวละครที่น่าสนใจขึ้นมามากมายอย่างที่กล่าวไปข้างต้นซึ่งเป็นตัวละครระดับขับเคลื่อนเรื่องราวเลยแต่แล้วก็ฆ่าตัวละครเหล่านี้ทิ้งซะเฉยๆถึงกับต้องร้องเฮ้ย เอางี้เลยเหรอแล้วทำแบบนี้กับหลายๆตัวเราคิดว่าไอ้ตัวนี้จะต้องอยู่สร้างความวุ่นวายไปอีกนานๆก็ถูกกำจัดทิ้งซะซึ่งทำให้เราคิดว่าการที่ตัวร้ายพวกนี้ตายไปแล้วเนื้อหาจะผ่อนเบาลงแต่ก็เปล่า ความเก่งความเชี่ยวของทีมเขียนบทก็สร้างตัวละครใหม่ออกมาที่มีพิษสงรุนแรงกว่าเดิมเพิ่มดีกรีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีก อย่างที่กล่าวมาหนังมีหลายพรรคหลายพวกมีทั้งคนที่เป็นมิตรกับครอบครัวเบิร์ตแต่ก็มีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังทำให้ตัวละครเหล่านี้เหมือนเป็นสายลับสองหน้า หลายฉากหลายตอนที่พาให้เราลุ้นกับความคิดตัดสินใจที่ส่งผลมหันต์กับเรื่องราวว่าตัวละครเหล่านี้จะตัดสินใจไปทางไหนดูไปก็ต้องคาดเดาไปลุ้นไป อย่าว่าทิศทางของเนื้อหาแต่ละซีซั่นเลยครับว่าจะดำเนินไปในทิศทางใดเอาแค่แต่ละ episode แต่ละความคิดการกระทำของตัวละครนี่ก็คาดเดาไม่ได้แล้ว ใครยังไม่เคยดูไม่เคยได้ยินชื่อซีรีส์เรื่องนี้เชียร์สุดทอดเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนเริ่มเปิดแล้วจะต้องจบสองซีซั่นในเวลาไม่นานแน่นอนแล้วก็นั่งรอซีซั่นสามไปด้วยกันผู้สร้างประกาศออกมาแล้วว่า Ozark จะจบบริบูรณ์ในซีซั่นที่ห้า